May Clay. วันนี้แม่ครัวสมัครเล่นจะชวนมาทำกุ้งเทมปุระค่ะ อันนี้ก็แกะเปลือกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติเวลาเราทอดกุ้งเนี่ยตัวมันก็จะงอๆใช่ไหม วันนี้จะมาบอกวิธีว่าทำยังไง นี่ต้องเฉือนแบบนี้เบาๆนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวมันไม่งอเวลาทอด เฉือนเบาๆนะ ไม่อย่างนั้นจะขาดเป็นท่อนได้ โดยเฉพาะตรงที่ใกล้ๆหางเนี่ย เพราะมันมีพื้นที่นิดเดียวเองค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ตรงหรือยัง ตอนแรกที่คิดว่าเวลาหั่นเนี่ย นึกว่าเขาหั่นตามยาวนะ ตรงท้องเนี่ยค่ะ พอไปดู อ้าว เขาหั่นตามขวางแบบนี้เหรอ ได้ความรู้ใหม่ไปค่ะ เดี๋ยวนี้ความรู้มีให้หาได้ง่ายๆเลยนะ มาถึงขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำตัวกุ้งมาคลุกกับแป้งสาลีแบบนี้นะคะ ให้ทั่วๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมากดตัวกุ้งกันค่ะ นี่ก็เพิ่งรู้นะคะว่าเขามีวิธีการกดตัวกุ้งกันแบบนี้ด้วย กดแบบนี้นะคะ นี่ กดลงไป กดประมาณนี้ คลุกให้ทั่วๆ ตรงไหนยังไม่เรียบร้อยก็กดเพิ่มลงไป กดตรงหลังกับท้องนะคะ ให้มันเข้าหากัน มันก็จะได้กุ้งเป็นตัวแบนๆแบบนี้ประมาณนี้นะคะ พอกดแล้วเนี่ยตัวกุ้งมันก็ดูใหญ่ขึ้นนะ เพราะว่ามันยาวขึ้นมันขยายนะคะ ลองมาเทียบดูกับกุ้งที่ยังไม่กดนี่ มันก็ใหญ่ขึ้นนะ ก็ดีเนาะ เมนูกุ้งเทมปุระยังไม่เคยทำนะคะ เคยทำแต่พวกชุบแป้งทอด ชุบเกล็ดขนมปังอะไรพวกนั้น แต่เทมปุระนี้ไม่ต้องใช้เกล็ดขนมปังเลยนะ ใช้แต่แป้งนี่แหละ อันนี้จะลองแบบไม่กดตัวกุ้งบ้างนะคะ เอาแบบอ้วนๆกลมๆแบบนี้เลย อยากรู้ว่ามันจะต่างกันยังไง เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งที่มันติดอยู่ที่หางนะคะ เช็ดออกให้หมดเลย เพราะว่าเวลาทอดเนี่ย หางมันก็จะมีสีแดงชัดเจนไม่มีแป้งติดนะ เพื่อความสวยงามค่ะ มาดูส่วนผสมของแป้งค่ะ มีแป้งสาลีเกลือน้ำเย็นแล้วก็ไข่ค่ะ แป้งสาลีนี้ก็กะประมาณนะ อันนี้ใช้ประมาณ3/4ถ้วยตวงนะคะ เพราะว่าบางทีเราจะต้องกะค่ะ ถ้าเกิดมันเหลวไปก็เติมแป้ง ถ้ามัน แข็งไปก็เติมน้ำอะไรประมาณนั้นนะ ตอนนี้3/4ถ้วยตวงนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ ไอ้นิดหน่อยนี้ก็ ประมาณนี้ได้ไหม เอาออกอีกนิดนึง มันจะเค็มได้นะ ประเภทกะนี้ก็บอกยากนะคะ ประมาณนี้แหละ อันนี้เกลือ ต่อไปก็ไข่นะคะ ไข่จะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ตักออกมาแบบนี้ อ้าว ไข่แตกซะแล้ว ไข่แดงแตกไม่เป็นไรนะคะ ตักออกมา ใส่ลงไป คลุกเคล้า ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็มาเทน้ำค่ะ น้ำนี้ใช้เป็นน้ำเย็นนะ อันนี้ไปแช่ในช่องฟรีซมาแต่มันยังไม่แข็งนะคะ ใช้น้ำเย็นลองใส่เข้าไปทีละนิดก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องดูความเหลว ความข้นของมันอันนี้ ยังแข็งชัดเจนเลยใส่ลงไปอีก คนไปนะคะ อันนี้ต้องกะเอาเองนะ ลองกวนๆดู ก็ประมาณนี้นะคะ มันต้องมีแป้งที่มันสามารถหยดๆแบบนี้ได้นะ ได้แล้วล่ะค่ะ ประมาณนี้แหละ รอน้ำมันร้อนนะคะ ตอนนี้แหละเป็นขั้นตอนสำคัญเลยรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เดี๋ยวลอง หยอดแป้งลงไปหน่อย ก็หยอดกันแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย ได้อยู่ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ แล้วก็หยอดแป้งลงไปหน่อย จริงๆควรจะทำให้มันเป็นเส้นๆเนาะ แต่มันก็ยากนะ เส้นไหม ไม่ค่อยจะเส้น เอาหยอดลงไปก่อนแล้วกันนะคะ สะบัดสะบัดเล็กน้อย ประมาณนี้ก่อน เอาเท่านี้ก่อนนะ โอเค แล้วก็กุ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะจุ่มกุ้งลงไป กุ้งนี้ต้อง เดี๋ยวหั่นด้านหลังของมันออกไปด้านนอกนะคะ แล้วก็โยนลงไปนะ โยนให้แบบว่าแป้งสะบัดสะบัดบ้าง ก็ยากอยู่นะ <laughs> ลองสิ อ้าว ตึม สะบัดไหมอ่ะ ไม่สะบัด นี่อันที่สอง อันที่สอง เอาด้านหลังลง นั่น อันที่สาม สะบัดกระจายไหมเนี่ย ลงไป เต็มโต๊ะ อันนี้ เอาอันนี้งอ เอาอีกสักตัว มีพื้นที่อีกไหมเนี่ย ได้ไหม อ้าว อันนี้ก็ได้ไหมคะ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันติดกันเดี๋ยว หยอดแป้งลงไปหน่อยค่ะ หยอดสะบัดให้เป็นเส้นนะ แต่ดูไม่เป็นเส้นนะ มันเป็นกลมๆนะคะ ปึ้งปึ้ง ได้นะ สีสวยแล้ว ยกได้แล้ว เอาตัวไหนก่อนดี ตัวนี้ ตัวนี้ สะบัดน้ำมันหน่อย ได้ไหม มองเห็นไหมคะ อันนี้ ยกให้หมดนะคะ สีสวยมาก นี่มาดูผลงาน อันนี้ดูแป้งกรอบเยอะดี อันนี้ติดเยอะกว่าเพื่อนเลย ไปดูกระทะที่2กันค่ะ กระทะที่2นี้จะลองแบบโยนลงไปเลยนะ หยอดแป้งหน่อยๆก็พอ จะได้ไหมคะ ปึ้ง บานไหม ไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวค่อยสะบัดแป้งลงไปเพิ่มนะคะ แป้งเยอะๆ ไม่ค่อยขึ้น แสดงว่าเราจะต้องโปรยแป้งลงไปก่อนบ้างล่ะ ให้มันติดแป้งที่เราโปรยลงไปตั้งแต่แรกๆนะคะ แต่นี่ก็เดี๋ยวใช้วิธีเอาแป้งหยอดลงไปเป็นเส้นๆ ได้ไหมเนาะ เคยเห็นบางคนนะคะ เขาใส่แป้งในขวดเหมือนขวดซอสอะค่ะ แต่เป็นรู3รูอะ แล้วก็หยอดลงไปนะคะ สะบัดสะบัดเป็นเส้น อันนั้นก็สวยมาก แต่ว่าตอนนี้หาไอ้ขวดนั้นไม่ได้ก็อันนี้ลองดูก่อนนะ ไว้วันหลังถ้าทำได้จะหาไอ้ขวดนั้นมาเนี่ย ขวดแบบเนี้ย นี่ก็ใช้ช้อนๆไปก่อน ได้ไหมไหนมาดูผลงานสิ ความสวยงามอาจจะสู้มืออาชีพไม่ได้นะคะ แต่รสชาติผ่านค่ะ กุ้งที่ไม่ได้บีบนะคะ กับกุ้งที่เราบีบนะ ตอนแรกกะว่ามันจะต่างกัน แต่ตอนกินนี่ก็คือกินไปเพลินๆ จนไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน คือมันก็เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวที่บีบอ่ะ มันจะทำให้ดูตัวใหญ่ขึ้นนะ ว่างๆลองทำดูนะคะ May Clay.